เจ้าหน้าที่เขตสัมพันธวงศ์ก็เริ่มปล่อยให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ชุมชนตรอกโพเข้าไปในพื้นที่ชุมชนเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงเย็นวันนี้ซึ่งตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาแต่เงื่อนไขในการเข้าไปค้นทรัพย์สินภายในบ้านพักนั้นต้องมีเจ้าหน้าที่ควบคุมไปด้วยครับนี่คือบรรยากาศที่เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจค้นภายในชุมชนเพื่อตรวจสอบของเรื่องความปลอดภัยหลังที่ประชาชนนั้นเดินทางเข้าไปภายในชุมชนเพื่อไปดูทรัพย์สินจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือตอนนี้เจ้าหน้าที่เริ่มสังเกตว่ามีโครงสร้างของอาคารใกล้เคียงที่ได้รับความเสียหายก็มีการรื้อถอนซ่อมแซมอาคารเช่นเดียวกันจึงอยู่ระหว่างการเตรียมประสานงานกับเจ้าของอาคารให้หยุดดำเนินการชั่วคราวก่อนเนื่องจากจะปล่อยให้ประชาชนนั้นเข้าไปดูทรัพย์สินภายในบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหาย นี่คือหนึ่งที่ประชาชนที่ได้รับอนุญาตในการเข้าไปดูทรัพย์สินภายในบ้านที่ได้รับความเสียหายหลังจากเจ้าหน้าที่นั้นได้ตรวจสอบแล้วว่าเป็นผู้อยู่อาศัยในชุมชนดังกล่าวจริง ส่วนเงื่อนไขในการเข้าไปภายในชุมชนนั้นจะมีประธานชุมชนยืนยันว่าบุคคลนั้นเป็นคนในชุมชนและได้ลงทะเบียนกับทางสำนักงานเขตเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้ ทางด้านของนายวัลลภผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการเข้าตรวจค้นภายในพื้นที่ชุมชนเพื่อตรวจสอบโครงสร้างอาคารที่ได้รับความเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้ โดยเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเสร็จแล้วเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาก็ได้ปล่อยให้ประชาชนนั้นเข้าไปในพื้นที่แต่เงื่อนไขในการเข้าพื้นที่นั้นก็มีเพียงแค่ต้องลงทะเบียนเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าเป็นบุคคลในชุมชนจริงรวมถึงมีประธานชุมชนนั้นยืนยันว่าเป็นบุคคลในชุมชนด้วยเช่นกัน
ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราจะอนุญาตให้ในกรณีที่เขาเป็น ผู้เช่า
ครับ
นะครับแล้วมาพร้อมกัน
อืม
นะครับแล้วก็มีประธานยืนยันว่านี่คือ ตัวจริงนะครับก็คืออยู่ในบ้านนี้เราจะมีเจ้าที่ของเราคุมเข้าไปให้เขาหยิบของนะครับสิ่งที่จำเป็นก่อนที่ในใช้ชีวิตเขาที่ว่าเขาต้องมีเอกสารราชการอะไรพวกนี้นะครับเอาออกสิ่งที่จำเป็นก่อนส่วนอื่นๆค่อยว่ากันพรุ่งนี้
อืม อืม อ๋อมีประธานชุมชนยืนยันว่าเป็นบุคคลในชุมชน
ครับ ยืนยันครับมีเสื้อแดงอยู่มี ประธานเข้าห้องน้ำนะอันนี้เขาจะปล่อยมีเจ้าที่คุมอยู่นะไม่ได้
อ๋อเข้าไปข้างใน อืม แล้วพวกพวกนี้ลงทะเบียนทุกคนแล้วใช่ไหมฮะ
ลงทะเบียนแล้วครับ
อืมก็ซึ่งก็มีรายชื่อตรงตามทะเบียนที่ลงเอาไว้
มีรายชื่อตรงครับประธานยืนยันแล้วแล้วก็ทางนี้เขาก็ตรวจทะเบียนถูกต้องนะ
อืมแล้ววันนี้คิดว่าจะให้ทุกหลังเข้าได้ครบไหมครับ
หกโมงเย็น
หกโมงเย็นเริ่ม
ครับมันพร้อมความมืด
หกโมงเย็นนี่คือโอเพนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ปิดแล้ว
ปิดปิด
ต้องปิดเพราะว่าเจ้าที่ก็จะกั้นพื้นที่แล้ว
แล้วคนอาจจะไม่อาจจะไม่เพียงพอต่อทุกคนในวันนี้
พรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้มาอีกพรุ่งนี้เริ่มเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
พรุ่งนี้มาได้แปดเก้าโมงเช้าครับ
แปดถึงเก้าโมงเก้าโมงเช้าโอเคครับ
เก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้านะ